นิยายเรื่องอาจารย์คะขอเกรดหน่อยประพันธ์โดย X-Zeed ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งใต้ร่มไม้ใหญ่ข้างคณะศึกษาศาสตร์ มีม้าหินอ่อนสำหรับให้เหล่านักศึกษานั่งทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนั่งทำงานกลุ่มนั่งรับประทานอาหารหรือแม้กระทั่งนั่งทาเล็บดังเช่นของขวัญ นักศึกษาสาวชั้นปีที่หนึ่งดีกรีดาวประจำคณะ รูปร่างหน้าตาของเธอสวยราวกับเทวดาใจปั้นแต่งให้เธอเกิดมาเป็นของขวัญของบุรุษบนแดนมนุษย์สมดั่งชื่อ ทั้งหุ่นของเธอนั้นก็มีส่วนโค้งส่วนเว้าชัดเจน โดยเฉพาะหน้าอกอวบใหญ่จนเสื้อนักศึกษาตัวบางแทบจะปริแยกออกจากกัน นักศึกษาชายที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นต้องเผลอมองเธอจนคอแทบจะเคล็ด แต่คนที่ถูกมองกลับไม่มีทีท่าว่าจะเดือดร้อนใจเธอยังคงนั่งทาเล็บมือของตนอย่างสบายอกสบายใจ เมื่อทาเล็บมือข้างหนึ่งเสร็จแล้วหญิงสาวก็ยกมือเรียวสวยที่ถูกแต่งแต้มปลายเล็บด้วยสีสันแสบตาขึ้นดวงตาที่ถูกกรีดจนคมสวยมองมือของตนอย่างพินิจพิจารณา แล้วริมฝีปากชุ่มฉ่ำสีแดงระเรื่อราวกับลูกเชอรี่ก็คลี่ยิ้มออกอย่างพอกพอกพอใจก่อนที่จะบรรจงทาเล็บมืออีกข้าง นี่ของขวัญนักศึกษาสาวสวมแว่นสายตาหนาเตอะหอบหนังสือเล่มโตเดินเข้ามานั่งลงข้างๆเพื่อนสนิท หล่อนถักเปียสองข้างสวมกระโปรงผลีดสีดำยาวคลุมเข่า ว่าไงยายใหญ่กุ้งนาง คนถูกเรียกขานรับ แม้ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเธอก็รู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเด็กคงแก่เรียนเพื่อนของเธอนั่นเอง สายตาของขวัญยังคงจดจ่ออยู่กับการแต้มสีสวยๆลงบนเล็บของตน เพราะเย็นนี้เธอรับงานเปิดตัวสินค้าดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวทาเล็บสวยๆไว้ก่อนเมื่อสอบเสร็จจะได้ไปยังที่นัดหมายกับลูกค้าได้เลย ตอนบ่ายมีสอบภาษาอังกฤษนะคะเธอทำไมไม่อ่านหนังสือสอบนั่งทาเล็บสบายใจอยู่ได้ กุ้งนางหน้านิ้วคิ้วขมวดแม้เธอจะอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบอย่างหนักทั้งคืน แต่พอถึงคราวที่จะสอบจริงจริฟเธอก็ไม่มีความมั่นอกมั่นใจเลยสักนิดว่าจะทำได้ จะเครียดไปทำไมสวยๆแบบฉันน่ะสอบผ่านแน่ ของขวัญตอบจากนั้นก็ยกมือข้างที่สองที่ทาเล็บเสร็จขึ้นแล้วทำปากจูพร้อมกับพ่นลมเป่านิ้วมือของตนเพื่อให้สารเคมีที่เคลือบลงบนเล็บแห้งสนิท โม้เข้าไปความสวยช่วยอะไรได้ยะเธอไม่เข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษเลยสักคาบแถมหนังสือก็ไม่อ่านเธอจะสอบได้ยังไง นักศึกษาแว่นตาหนาเตอเบ้ปากให้เพื่อนสาวตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยได้ยินว่าความสวยจะช่วยให้สอบผ่านตรงไหนต้องความขยันสิถึงจะทำให้เราประสบผลสำเร็จในทุกเรื่อง ช่วยได้สิยะอยากได้เกรดดีน่าไม่จำเป็นต้องอ่านหนังหรือเข้าเรียนหรอกเธอ ขวัญตอบขณะที่เก็บอุปกรณ์ทาเล็บเข้ากระเป๋าจากนั้นก็หยิบเครื่องสำอางขึ้นมาเติมหน้าทาปากอีกนิดหน่อย ฉันจะคอยดูแล้วกันว่าความสวยของเธอมันจะช่วยให้ได้เกรดดีได้อย่างไร ฮ่าฮ่าระวังนะแกฉันขอเตือนแกไว้ก่อนเลยว่าถ้าแกไม่ผ่านวิชาภาษาอังกฤษ แกต้องลงเรียนซ้ำและได้เสียค่าเทอมใหม่ด้วยนะคะ กุ้งนางแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกับเตือนเพื่อนสาวด้วยความหวังดี ขอบใจจ้าสวยและหุ่นดีๆแบบฉันนี่นะอย่าว่าแต่เกรดดีเลยอยากได้เอก็ย่อมได้ ขวัญยิ้มตอบอย่างมั่นอกมั่นใจ อะไรที่ทำให้เธอคิดว่าจะได้เกรดเยอะขนาดฉันอ่านหนังสือแทบตายฉันไม่มั่นใจเลยว่าจะได้เอไหม โทษโทษแม่เด็กเรียนแสนซื่อของฉัน ขวัญยื่นมือมาลูบหัวเพื่อนสาวอย่างหยอกล้อฝ่ายนั้นจึงรีบเอียงคอหลบเป็นพันวัน ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งใจเรียน ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือให้เหมื่อยตุ้มหรอกย่ามันมีทางลัดที่จะทำให้ได้เกรดเอมาง่ายๆรู้หรือเปล่า ขวัญทำเสียงแบบคนมีเลสไน ทางลัดอะไรของแกที่จะได้เกรด เอ กุ้งนางหน้านิ้วคิ้วขมวดเข้าไปใหญ่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ก็ใช้เรือนร่างอันเย้ายวนแลกเกรดยังไงล่ะจะสวยๆอย่างฉันนี่รับรองได้เกรด เอ แน่ๆขวัญยืดอกแล้วเชิดหน้าสวยๆขึ้นเพื่อยืนยันคำพูดของตน ยายขวัญเธอจะทำแบบนั้นไม่ได้นะกุ้งนางอุทานเสียงหลง เบาๆหน่อยสิแกขวัญรีบห้ามเพื่อนจากนั้นก็เอ่ยต่อว่า แกมันหัวโบราณแกอยากได้เกรดดีก็อ่านหนังสือแล้วตั้งใจเรียนก็ทำของแกไปส่วนฉันก็มีวิธีการของฉัน ขวัญเป็นเด็กสาวที่มาจากครอบครัวฐานะค่อนข้างยากจน ดังนั้นเมื่อสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเปิดของรัฐบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพได้แล้วเธอจึงหาค่าเล่าเรียนด้วยตนเอง ซึ่งแต่ละเทอมนั้นมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ดังนั้นเธอจึงต้องหารายได้พิเศษโดยการทำงานกลางคืนโดยเป็นเด็กนั่งริ่งและรับงานพริตตี้ ฉันว่าไม่ดีมั้งแกกุ้งนางส่ายหน้ารัว ในโลกของเธอนั้นยังเป็นโลกของสาวน้อยวัยใสบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เอานะเธอก็แค่วิชานี้วิชาเดียวแค่นั้นแหละอีกอย่างเรื่องแบบนี้ฉันถนัดอยู่แล้ว ของขวัญบอกปัดปัดแล้วรีบขอตัวไปทำธุระ ฉันไปนะเจอกันที่ห้องสอบตอนบ่ายแล้วกัน เดี๋ยวขวัญแกจะไปไหนนะ กุ้งนางร้องถามเพื่อนเสียงหลงที่อยู่อยู่เพื่อนก็ลุกขึ้นเก็บข้าวของบนโต๊ะอย่างเร่งรีบ ก็ไปทำอะไรอะไรที่จะทำให้สอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษไงล่ะจ้าสาวน้อย นักศึกษาสาวสวยกระซิบเพื่อนสาวอย่างมีเลสในฝ่ายสาวแว่นนั้นถึงกับอ้าปากค้าง กว่าเธอจะได้สติเพื่อนคนสวยของหล่อนก็เดินหายลับตาไปแล้ว ของขวัญทราบจากเพื่อนๆว่า อาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่ชั้นสามของอาคารภาษาต่างประเทศ ดังนั้นเธอจึงมาที่ตึกนี้ เธอก้าวขึ้นตึกอย่างมั่นอกมั่นใจ กระโปรงทรงเอที่เธอสวมอยู่นั้นทั้งสั้นทั้งรัดรึงไปตามส่วนเว้าส่วนโค้งของสะโพกอวดขาเรียวสวยยามหล่อนเยื้องย่าง สะโพกมนสวยได้รูปก็ยักย้ายสายไม้ไปมาเล่นเอาหนุ่มๆที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นน้ำลายสอไปตามๆกัน ของขวัญเกลียดวิชาภาษาอังกฤษเข้ากระดูกดำเพียงแค่ได้ยินชื่อวิชาก็รู้สึกขนลุกขนพอง หากขืนเข้าเรียนเธอต้องขาดอากาศหายใจตายแน่ๆดังนั้นเธอจึงไม่เคยเข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษเลย แต่เธอก็รู้ว่าอาจารย์ที่สอนชื่อว่าดอกเตอร์สมชายซึ่งเธอมั่นใจว่าจะสามารถหาห้องพักอาจารย์ได้ไม่ยาก เพื่อต่อรองเรื่องเกรดกับอาจารย์เพราะไม่อยากติด F จนต้องลงทะเบียนเรียนใหม่และเสียค่าเทอมที่แสนจะแพงอีกครั้ง เมื่อเดินขึ้นมาถึงชั้นสามนักศึกษาสาวก็กวาดสายตามองไปรอบๆพบว่าไม่มีใครอยู่บริเวณทางเดินเลย ประตูห้องพักอาจารย์ทุกห้องปิดสนิทเธอเดาเอาว่าคนที่เป็นอาจารย์ส่วนใหญ่คงต้องการความสงบเพื่อศึกษาตำราวิชาการเป็นแน่ จึงเก็บตัวอยู่ในห้องใครห้องมันไม่สนใจใครซึ่งนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำให้เธอต่อรองแลกเกรดกับอาจารย์หนุ่มได้อย่างถึงพริกถึงขิง และแล้วสายตาของเธอก็ปะทะกับป้ายชื่อด็อกเตอร์สมชายหน้าห้องพักอาจารย์ห้องหนึ่ง ขวัญจึงลอบยิ้มที่มุมปากเล็กๆก่อนที่จะเคาะลงที่ประตูเบาๆพร้อมกับส่งเสียงหวานๆไปว่า อาจารย์คะหนูนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะศึกษาศาสตร์ขออนุญาตเข้าพบอาจารย์ค่ะ เงียบไม่มีเสียงตอบจากภายในห้อง คิ้วที่บรรจงวาดจนเรียวสวยของเธอขมวดเข้าหาเล็กน้อยพลางนึกในใจว่า หรืออาจารย์จะไปคุมสอบ แต่เมื่อเธอลองจับที่ลูกบิดประตูห้องแล้วหมุนดูก็พบว่าห้องไม่ถูกล็อกไว้ แล้วความคิดฝ่ายมืดของเธอวาบขึ้นมาทันทีว่า ห้องไม่ได้ล็อกนี่แอบไปดูดีกว่าเผื่อว่าจะเจอข้อสอบอีก อีก ร่างสวยจึงลอบเข้าไปในห้องพักอาจารย์อย่างแผ่วเบา และไม่ลืมที่จะกดล็อกประตูเอาไว้ป้องกันคนอื่นมาเห็นขณะที่เธอแอบค้นหาข้อสอบ แก๊กเข้ามาทำอะไรเสียงเข้มร้องถามขึ้น คนที่ลักลอบเข้ามาในห้องสะดุ้งสุดตัวเพราะไม่คิดว่าอาจารย์จะอยู่ในห้อง เธอจึงสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อผ่อนคลายความตื่นเต้นข้างใน จากนั้นก็ปั้นยิ้มขึ้นเต็มหน้าก่อนที่จะหันกลับไปเผชิญกับคนที่อยู่ในห้องพัก สวัสดีค่ะอาจารย์ ขวัญยกมือไว้อย่างนอบน้อมพร้อมกับก้าวเข้าไปหาอาจารย์หนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงานด้วยท่าทีตื่นตกใจ เขาเป็นผู้ชายรูปร่างสูงผิวสีน้ำตาลแดงใบหน้าหล่อคมคายแบบไทยแท้ อาหล่อเข้มสมกับชื่อสมชายจริงๆรูปร่างก็ลำบึก อาจารย์น่ากินแบบนี้ค่อยเจรจาเรื่องการแลกเกรดได้สนุกหน่อย ของขวัญนึกในใจขณะที่หน่วยนาฏก้าวเข้าไปหาอาจารย์หนุ่มทีละก้าวทีละก้าวราวกับแม่เสือสาวที่กำลังตะล่อมเหยื่อ มีธุระอะไรชายหนุ่มถามเสียงเข้มใบหน้าเรียบตึง แม้เขาจะทำเสียงดุๆแต่ขวัญก็ไม่มีทีท่าว่าจะเกรงกลัวแม้แต่น้อย เพราะจากประสบการณ์ที่เธอทำงานกลางคืนอาการทำเสียงเข้มแต่ไม่ยอมสบตาเธอแบบนี้ แสดงว่ากำลังอายเธออยู่จึงไม่กล้าสบตาตรงๆดังนั้นเธอจึงอาศัยจังหวะนี้เข้าประชิดตัวอาจารย์หนุ่ม โครมเขาตกใจที่ร่างนุ่มนิ่มของนักศึกษาสาวเข้าประชิดตัวจึงผงะถอยหลังจนชนเข้ากับตู้เหล็กเก็บหนังสือด้านหลัง นี่เธอเป็นนักศึกษานะรู้ตัวไหมทำแบบนี้มันไม่ดี ชายหนุ่มร้องห้ามเสียงสั่นเพราะหน้าอกอบอิ่มของหล่อนกำลังดันแผงหน้าอกเขาเข้ามาเรื่อยๆหลังเขาก็ชิดกับตู้เหล็กเก็บหนังสือจนไม่มีที่ว่างให้เขาขยับตัวหนีได้อีกแล้ว รู้ค่ะหนูแค่จะมาตกลงเรื่องบางเรื่องกับอาจารย์เท่านั้น นักศึกษาสาวนอกจากจะไม่ขยับหนีแล้วเธอยังยกมือทั้งสองข้างขึ้นลูบไล้ใบหน้าเขาแล้วเลื่อยมาที่ติ่งหูอย่างยั่วเย้า พับพรุ่งนี้ค่อยมา ชายหนุ่มเอียงหัวหลบมือเรียวนุ่มของหล่อนน้ำเสียงสั่นไหวมากขึ้นเพราะรู้สึกเสียววูบวาบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า พรุ่งนี้คงไม่ทันการแล้วค่ะเพราะหนูจะเข้าสอบวันนี้ ขวัญเอ่ยด้วยเสียงอ่อนหวานอย่างใจเย็นยิ่งเห็นชายหนุ่มร่างกายกำยำสูงใหญ่กว่าเธอกำลังควบคุมตนเองไม่ได้เธอก็ยิ่งได้ใจ จึงค่อยๆไล้ปลายนิ้วที่แต่งแต้มสีสันบาดตาลงมาที่แก้มเขาแล้วลูบเบาๆอย่างผู้ช่ำชองในการปลุกเร้าอาระมอของฝ่ายชาย อะเออชายหนุ่มกลืนลายลายเฮือกรู้สึกว่าเลือดในกายร้อนระอุสมองของเขาเหมือนจะไม่ทำงานแล้ว ทั้งหูทั้งตาประสาทสัมผัสทุกส่วนของเขาตอนนี้อยู่ที่เรือนร่างอันอบอัดสุดเซ็กซี่ของหญิงสาวที่แนบชิดจนไออุ่นของเธอเข้าแทรกซึมไปทั่วเรือนกายเขาทุกอนู หนูจะให้อาจารย์กินหนูทั้งตัว ขวัญจงใจหยุดพูดขณะที่นำฝ่ามือใหญ่ของอาจารย์หนุ่มขึ้นมาประกบกับหน้าอกของตน ถ้าหากว่าอาจารย์ให้หนูเกรดดีหน่อยหนูขอแค่ผ่านวิชานี้เท่านั้นค่ะ ขณะที่ต่อรองเจรจาแลกเกรดนั้น หญิงสาวก็เบียดร่างนุ่มนิ่มส่วนล่างของเธอเสียดสีกับจุดกึ่งกลางของเขาจนฝ่ายนั้นถึงกับร้องซีด ซีดอายะอย่าทำแบบนี้เลยผมไม่สามารถให้เกรดคุณได้หรอกคุณกลับไปเสียเถอะ ชายหนุ่มรีบหดมือกลับขบกรามแน่นอย่างข่มอารมณ์สุดฤทธิ์ก่อนที่จะตัดใจผลักร่างนุ่มนิ่มให้ออกห่างจากตน อาร่างของขวัญเซเกือบจะล้มขมำไปที่โต๊ะเพราะแรงผลักของเขา เธอรู้สึกเหมือนเสียหน้าอย่างมากที่ถูกผู้ชายปฏิเสธร่างสวยๆที่หล่อนภาคภูมิใจมาตลอดดวงตาคู่สวยวาวโรจะขึ้น จากนั้นรอยยิ้มที่แสนชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากแล้วเธอก็ปีนขึ้นไปนั่งบนโต๊ะของอาจารย์ อาจารย์ลองตรวจดูข้อแลกเปลี่ยนก่อนสักหน่อยดีไหม ขวัญจงใจนั่งชันเข่าขึ้นบนโต๊ะกระโปรงนักศึกษาถูกถลกขึ้นมากองไว้ที่เอวแหกขาเป็นรูปตัวเอ็มให้ร่องสาวแบะอ้าออก ชายหนุ่มถึงกับยืนตัวแข็งทื่อตกตะลึงกับภาพตรงหน้า ตรงหว่างขาเรียวสวยนั้นไม่ได้สวมกางเกงในเขารู้สึกว่าลำคอของตนแห้งผากจึงกลืนน้ำลายลงคอเฮือกอึก อาจารย์อย่าช้าสิคะข้อเสนอดีแบบนี้มีไม่บ่อยนะคะ นักศึกษาสาวแอนอกขึ้นให้เต้าอวบอวบดุนดันชุดนักศึกษาสีขาวบางๆขึ้นจนเห็นเป็นภูเขาสองลูกอย่างชัดเจน ทำเอาเลือดในกายหนุ่มเดือดพล่านจนร้อนฉ่าตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า อาเขาคำรามในลำคอขึ้นมาทีหนึ่ง จ้องมองดูร่องสาวสีชมพูนั้นเหมือนกับไฮยีนาที่หิวโหยอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านนำพาเขาโน้มลงไปที่หว่างขาสวยๆนั้นอย่างไม่รีรอ ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงการเข้าพระเข้านางออกทั้งหมด ทั้งนี้หากผู้ฟังต้องการอรรถรสแบบฟินๆแนะนำให้ตามไปอ่านเรื่องเต็มในธัญวลัยตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ อาดีเหลือเกินเสียงแหบต่ำครางออกมาเมื่อพายุสวาทเมื่อครู่ได้หยุดลงแล้ว ดีแบบนี้ก็ต้องให้หนูเกรดเอนะคะ ของขวัญทวงถามข้อแลกเปลี่ยนจากชายหนุ่มขณะที่เธอกำลังจัดกระโปรงและติดกระดุมเสื้อให้เรียบร้อยเหมือนเช่นดังเดิม ผมบอกคุณแล้วว่าไม่สามารถให้เกรดคุณได้ เขาปฏิเสธขณะที่เก็บแก่นกายของตนให้เข้าที่แล้วรูดซิปกางเกงให้เรียบร้อย นี่อาจารย์เย็ดหนูไปตั้งสองครั้งแถมมีบริการพิเศษอีกหนูไม่ยอมให้หอยหนูถูกเย็ดฟรีๆหรอกนะ ของขวัญเท้าสะเอวขึ้นเสียงด้วยความโมโหสุดขีด เออผมให้เกรดหนูคนสวยไม่ได้จริงๆ เขาบอกเสียงเบาสีหน้ายุ่งยากใจอย่างเห็นได้ชัด ก็ทำไมจะไม่ได้ก็แค่เขียนคะแนนลงไปปลอมๆสิ ของขวัญย่างสามขุมเข้าหาอาจารย์หนุ่มอย่างเอาเรื่องฝ่ายนั้นมีท่าทีอึกอัก ก๊อกก๊อก ก๊อก เสียงเคาะประตูห้องพักดังลั่นตามมาด้วยเสียงตะโกนของใครบางคนที่อยู่ด้านนอกประตู ใครอยู่ในห้องนะเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ คนที่อยู่ในห้องทั้งคู่มองหน้ากันเลิกกลักข้อโต้เถียงเรื่องเกรดจึงต้องหยุดชะงักลงทันควัน ของขวัญรีบจับชุดนักศึกษาของตนให้เรียบร้อยในขณะที่ชายหนุ่มเดินไปเปิดประตูห้อง เมื่อประตูเปิดออกชายวัยกลางคนสูงผอมสวมแว่นตาและสวมชุดสูทเรียบร้อยก็เดินเชิดหน้าชูคอก้าวเข้ามาในห้องพร้อมกับเอ่ยถามเสียงสูงว่า พวกคุณสองคนทำอะไรกันในห้องผมทำไมต้องล็อกประตูด้วย อ้าวนี่ไม่ใช่ห้องของอาจารย์สมชายหรือคะ ของขวัญถามเขาแทนการตอบคำถามเพราะสิ่งที่เธอได้ยินทำให้หัวใจเธอกระตุกวูบ ใช่ห้องฉันเองชายผู้มาใหม่ยืนกราน เสียงของเขาสะบัดแหลมเหมือนไม่ใช่เสียงผู้ชายแท้ๆในขณะที่ชายหนุ่มที่เธอคิดว่าเป็นเจ้าของห้องยืมก้มหน้าก้มตา ห้องอาจารย์นั่นก็หมายความว่าอาจารย์คือดอกเตอร์สมชายที่สอนภาษาอังกฤษแล้วอีตานี่เป็นใคร ของขวัญถามเสียงสั่นชี้นิ้วไปที่ชายหนุ่มคนที่หล่อนพลีกายให้เมื่อสักครู่ อ๋อนายศักดิ์ช่างซ่อมคอมประจำคณะน่าฉันให้เขามาซ่อมคอมให้ ว่าไงนะของขวัญอุทานลั่นใบหน้าซีดเผือดเพราะเธอได้พลีกายให้ผิดคนเสียแล้ว เอออาจารย์ครับผมต้องไปดูคอมให้อาจารย์ท่านอื่นต่อผมขอตัวนะครับ นายศักดิ์รีบยกมือไหว้ท่วมหัวแล้วเผ่นแนบหายตัวไปอย่างว่องไวก่อนที่เขาจะถูกจับลงโทษที่บังอาจสวมรอยเป็นอาจารย์เย็ดนักศึกษาสาวในห้องพัก อ่ะไอ้หน้าตัวเมียกลับมานะ มึงจะเย็ดกูฟรีหรือไงถึงไม่ได้เกรดมึงก็ต้องจ่ายค่าตัวกูมาก่อน ของขวัญตะโกนไล่หลังลืมมารยาทของนักศึกษาที่ดีไปเสียสิ้นเพราะความโมโหที่ถูกเย็ดฟรี ส่วนอาจารย์สมชายตัวจริงก็พยักหน้ากึ่งหักเดินผ่านร่างนักศึกษาสาวที่โกรธจนตัวสั่นไปนั่งที่โต๊ะของตน จากนั้นจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า นี่เธอหยุดโวยวายได้แล้ว ของขวัญจำเป็นต้องหุบปากลงแต่ยังมีทีท่าฮึดฮัดอาจารย์ผู้มากประสบการณ์จึงเอ่ยต่อว่า เธอคิดจะใช้ร่างกายของเธอมาแลกเกรดกับฉันสินะ ค่ะของขวัญพยักหน้ารับอย่างจำนน ก่อนที่เธอจะเอาร่างกายมาแลกเกรดกับฉันเนี่ยฉันว่าเธอควรจะตั้งใจเรียนและอ่านหนังสือให้เยอะๆเพื่อว่าสมองจะได้โตกว่านม ดอกเตอร์สมชายชี้นิ้วมาที่หน้าอกอบใหญ่ของหล่อน ของขวัญเบิกตากว้างกับท่าทีของเอกเตอร์สมชายซึ่งเหมือนกับอาจารย์แม่มากกว่าอาจารย์พ่อ เพราะถ้าสมองของเธอโตกว่านมนี่นะเธอก็จะศึกษาข้อมูลมาดีกว่านี้และรู้ว่าฉันคือใครและชอบกินชะนีแบบเธอไหม ขอบอกไว้เลยนะว่าชะนีที่ร้องหาผัวผัวทั้งวันนะฉันกินไม่ลงหรอกนะย่า ด็อกเตอร์สมชายกอดอกเบ้ปากพร้อมกับจิกตาให้นักศึกษาสาวอย่างมีจริตจะก้าน อาอาจารย์ ของขวัญกำมือแน่นกำลังจะกรีดออกมาแต่ถูกอาจารย์แม่ถลึงตาให้พร้อมกับสั่งเสียงแหลมว่า ห้ามกรีดในห้องนี้นะย่าหนวกหูออกไปกรีดไกลๆนู้นไป อายโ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 ย ของขวัญทั้งวิ่งทั้งกรีดออกมาจากห้องพักอาจารย์ด้วยความอับอาย เกรดก็ไม่ได้แถมยังต้องเสียตัวฟรีให้ช่างซ่อมคอมอีกต่างหาก จบบริบูรณ์ ผลงานเขียนของนามปากกา X-Zeed ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวอีโรติกคอมเมดี้หักมุม สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง